สวัสดีครับพี่บี้ครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็อยู่กับ channel ของผมนะ channel น้องผมนั่นแหละ Rocker Beat นะครับ ก็ยังไม่ค่อยดังมากก็ขอเริ่มรายการเลยแล้วกัน
ครับผม
อย่างที่รู้จักกันดีนี่คือพี่บี้เดอะสกานี่คือทำคลิปตลกใน YouTube อะไรพวกนี้มั่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมทำคลิปแบบล้อเลียนทำอะไรขำๆครับใน YouTube ครับผม
อ๋อ แล้วพี่มาจากไหนครับ มาจากจังหวัดไหนเลยพวกเนี้ย
พี่เป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพูครับอยู่ที่อีสานครับ
อ๋อ แล้ว
ติดกับอุดรครับติดกับหนองคายครับเฮ้ยติดกับขอนแก่นสิ
อ๋อ
เนี่ยอุดร
แล้วพี่
มันเรียนตอน
มาเรียนตอน
ไอ้มหาลัยครับมหาลัยที่กรุงเทพ
อ๋อ
อ๋อ
มันเรียนมหาลัยที่กรุงเทพ
ใช่ครับที่พระจอมเกล้าธนบุรีบางมด ครับผม
แล้วพี่คิดยังไงถึงมาทำคลิปตลกอะครับ
วิศวะคอม
คลิปล้อเลียนบ้าง คลิปตลกบ้างอะฮะ
อ๋อพี่จริงๆพี่ชอบทำอะไรแบบกวนๆบ้าๆทำวิดีโออะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
จนวันหนึ่งมันแบบ มันก่อนสอบไงก่อนสอบมันเครียดเงี้ยพี่ก็อยากทำให้เพื่อนดูเพื่อนเฉพาะกลุ่มนะ
อ่า
แบบทำลงไฮไฟอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ทำ
อืม
แล้วมันดังได้ยังไงอะพี่
ทำไมขึ้นไฮไฟ
มันดังได้ยังไง
มีคนอื่นมาเห็นหรืออะไร
มัน กวนอ่ะมันกวนตีนอ่ะ
มัน
คลิปมันกวนๆอ่ะ
ยังไง
เพื่อนที่พี่ส่งให้ดูแต่ก่อนมันยังไม่มี Facebook ใช่ไหม
ครับ
แม้แต่ก่อนพี่ยังไม่เล่น Facebook พี่ก็แบบส่งให้ในเอ็มอย่างเงี้ยขึ้น status
อืม
บนเอ็มแล้วก็เอาลง ไฮไฟ คนมาเห็นก็เอาไป
ก็แชร์แชร์กันไป
ลงเว็บมันมีเว็บเอาไปลงเว็บแล้วก็มีเพื่อนมันก็ส่งกันในเอ็มไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
คนมันก็เยอะโอ้
เยอะใช่ไหมพี่
แรกมันอยู่2 วันแรกมันอยู่8,000เลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
8,000นี่โอ้โห ระดับพี่นี่แบบ
อันนี้8,000 นี่คือในไหนครับพี่นับยอดวิวใน YouTube หรืออะไร
เฮ้ย ขึ้น ใน ยูครับยูครับ
อ๋อ
เฮ้ยผมก็ตกใจเหมือนกันนะ8,000เนี่ย
ภายใน2 วันเนี่ยนะพี่
8,000 ไหมใช่ใช่2 วัน2 วันโอ้โหโคตรเยอะครับ
คนก็มาดูพี่นะ
ใช่ใช่ อลังการมากแค่8,000นี่พี่ว่ามันเยอะมากเลยนะพี่ตกใจมาก แล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่มันก็ยังอยู่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็แต่มันเยอะนะในความคิดเราอะ8,000นี่คน
คือ อ๋อ
โหมันยืนอยู่ในสนามฟุตบอลนี่มัน โหยังกับเปิดคอนเสิร์ตอะ
<laughs>
<laughs>
คนแหละโหคนดูเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
อ๋อ
พอทีนี้พอพี่เข้าไปมหาลัยเงี้ยมันก็เลยแบบ บอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะทำคลิปต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
แล้ว
ผมว่า
พี่เริ่มมามีคนรู้จักเยอะๆเนี่ยได้ยังไงแล้วเมื่อไหร่อ่ะแบบเยอะๆเลยแบบเนี้ยทั้ง
ครับผม จริงพี่ก็ทำคลิปมาเรื่อยๆนะทำคลิปมาเรื่อยๆ
จนคนมันเข้ามาติดตามเรื่อยๆอ่ะพี่
จนพี่ไปทำเพลง อ่าใช่ใช่มาใช่มาเรื่อยๆจนพี่ทำเพลงกลัวที่ไหนครับของพี่บี้ครับ
อ๋อ
ทีนี้มันมีทีวีเอาไปพูด
อืม
ถึงเออเออตอนนั้นพี่บี้ออกอัลบั้มใหม่เงี้ยก็แบบเอ้ย
อ๋อ
อ๋อ
เอาดูสิมีคนล้อเลียนเนี่ยเพลงนี้เต้นอะไรเงี้ย คนก็เลยแบบยิ่งรู้จักพี่เยอะขึ้นด้วยเพราะว่าจากทีวีด้วยครับ
อืม
แล้วก็ มีเพื่อนบอกให้ทำแฟนPAGE เลย โอ้พี่ก็เลยเอาจริงเหรอ <laughs> เอาจริงเหรอก็เลยทำแฟนPAGE ขึ้นมาโอ้โหรู้เลยครับว่ามันมีคนติดตามจริงๆครับ
ครับแล้วพี่เคยออก
เออก็
รายการทีวีเลยพวกนี้ไหม
เฮ้ยออกมาหลายรายการ หลายรายการแต่มันก็ไม่ได้ออกอะไรยิ่งใหญ่หรอกก็แบบเขาเรียกไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ไปหลายรายการนะให้ไล่มันก็ นึกไม่ออกหรอก <laughs> หลายหลายรายการอยู่ครับ
หลายรายการอยู่เนาะ
อืมทั้งเคเบิลนะทั้งเคเบิลแล้วก็ทั้งช่องหลัก
ใช่
ถ้ารายการใหญ่ๆก็พวกราตรีสโมสรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหเนี่ยคือรายการนี้ผมก็ดูตั้งนานแล้วนะ
ราตรีสโม อืมใช่ใช่นานนานครับนาน
แล้ว
รายการราตรีสโมสรรายการรู้จริงป่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ราตรีสโมสร อ๋อ แล้วผมเห็นในคลิปเนี่ยก็ไม่ได้มีพี่คนเดียวนะมีเพื่อนพี่ด้วยเนี่ย
อ่าใช่
อ่ะแล้วเพื่อนพี่นี่คือเรื่องทำมาตั้งนานแล้วหรือว่าแบบพี่ก็อยากเขาให้เขาช่วยหรืออะไรหรือก็ทำด้วยกันเล่นๆน่ะ
เนี่ยไอเอาเท้าความคลิปแรกๆเลยถ้าได้ดูคลิปแรกๆของพี่นะครับ
ครับ
มันก็จะมีไอ้คนนอนอยู่ใช่ไหม
ครับ
นะครับ
ไอ้คนนอนไอ้นั้นมันเรียนเดียวกันโรงเรียนเดียวกันเอ้ยมหาลัยเดียวกันนะพี่เรียนสาขาเดียวกันครับ
ครับ
อ๋อ
ชื่อว่าบอมครับชื่อกฤษเหมือนกันชื่อกฤษ
ครับ
ที่ใส่แว่นเหรอครับ
ชื่อจริง ใช่ใช่ใส่แว่นคนนั้นเลย อ่า จริงๆคนถามคนจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ฮามันไม่ขำหมายถึงไอ้คนที่นอนเดี๋ยวทำไมไม่ตลกพี่ จะบอกว่าจริงๆออกมา <laughs> ฮาพี่ด้วย มันคือพี่ซ้อมเต้นลองนึกภาพนะพี่ซ้อมเต้น
ครับ
หลายรอบมากจนมันดูจนเอียนอ่ะ
<laughs>
จนไอ้ที่มัน
จนจำได้หมดละ
นะมันดูอันนั้นมันหลังๆรอบท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่รู้ว่าพี่อันไหนที่อัดจริงอันไหนที่ซ้อม
อ๋อ
มันก็
ไม่สนใจ
เออ ดูไปไม่สนใจก็อย่างที่เห็นนะครับคลิปมันก็ออกมาเป็นอย่างนั้นว่าเพื่อนมันไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดูเราบ้าคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
แต่ผมเห็นพี่เป็น
ก็ทำอย่าง
สปอนเซอร์ให้กระเป๋าอะไรพวกนี้มั่งใช่ป่ะกระเป๋าการ์ตูนเนี่ยผมเห็นนั้นน่ะ คือไม่เป็นสปอนเซอร์หมายความว่าเป็นแบบถ่ายแบบยังไงอะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อใช่ครับ อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนขายเพื่อนขาย
อ๋อ
อ๋อเขาให้โปรโมทให้นะครับ
โปรโมทครับ
อ๋อแล้วมีคนพูดถึงพี่ทางไม่ดีบ้างไหมบอกว่าพี่ทำอะไรเนี่ยบ้าเปล่าแบบ
โอ้มีครับมีครับมี
แล้วพี่
มีพี่ดาดาครับมี
ยังไงครับ
ด่า
ด่าบางคนเขาด่าไม่มีเหตุผลครับมันด่าแบบ
หมั่นไส้เหรอ
ด่าเลยแหละด่าบางทีก็ด่าถึงพ่อถึงแม่อย่างเงี้ยครับบางคนก็
อืม
ด่าแบบไร้แบบว่าผมไร้สาระอย่างเงี้ยครับเป็นขยะสังคมอะไรเงี้ยครับบางที
พี่
มันขัด กับสิ่งที่เห็นนะครับบางทีพี่มันด่าแบบไม่มีเหตุผลนะถ้าแบบด่าว่าเออสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันควรแก้ตรงนี้นะวิดีโอ มันอะไรอย่างเงี้ยพี่รับฟังครับรับฟังแล้วก็นำมาปรับปรุงครับอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาด่า
แต่ผมเห็นคลิปพี่ก็ ผมเห็นคลิปพี่ก็ไม่ไปรบกวนใครนี่พี่
อ๋อก็ใช่ครับแต่มันก็มีบางคนที่แบบเขาคิดอย่างนี้ไงเออ
เอาไว้สาระ
ก็จะเครียดก็จะเครียดจากบ้านมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
<laughs> มาพานใส่อ่ะ
แล้ว พี่ตอบโต้เขาบ้างไหม
อ่าฮะ
เคยไหมเคยตอบโต้แบบ อารมณ์ไม่ดีเลยพวกเนี้ย
จริงๆพี่ไม่ค่อยตอบโต้ครับไม่ค่อยตอบโต้เพราะว่าตอบโต้ไป
มันก็ไม่จบ
ไอ้คน มันประเด็นมันอยู่ <laughs> ถ้าสมมติพี่ตอบโต้ไอ้คนที่ติดตามพี่อะครับ
ครับ
จะเป็นลุมสกรรมครับลุม
อ๋อ
ด่า
<laughs>
ลุมอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็กลายเป็นคลิปที่แบบ เป็นการใช้คอมเมนต์ที่รุนแรงอะครับจริงพี่ไม่ค่อยชอบไอ้พวกคำหยาบ
ครับ
คำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
พี่เลยไม่ค่อยตอบโต้มากครับเพราะว่าถ้าตอบโต้ ทันทีเท่านั้นแหละครับจะมีคนช่วยลุมครับ
อ๋อ
<laughs> มันจะกลายเป็นรุนแรงไปครับ
ครับ ขอนึกคำถามแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่
ครับผม อ๋อครับผม
โอเคเรามาตอบคำถามเมื่อกี้เผื่อเขาไม่ได้ฟังกันคืออะไรคือจุดเด่นในตัวพี่นะที่พี่คิดอะ
<laughs> พี่แต่งกาย จุดเด่นในตัวพี่พี่คิดว่าน่าจะเป็นการแต่งกายแล้วก็ อ่า การแต่งกายนี่แหละแต่งกายไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาครับผม
คือผมแต่ละคลิปผมก็เห็นนะพี่แต่งกายแบบ กล้ามากคือแบบแต่ละคลิปอะ
เต็มที่มาก
ครับผม
แล้วพี่ล้อเลียนอะไรพวกเนี้ยพี่ไปแต่ละสถานที่เนี่ยพี่ไม่เคยคิดอายเขามั้งเหรอแบบเฮ้ยผมจริงๆผมชื่นชอบนะ
ครับ
คือทุกคนผมรู้ว่าทุกคนชื่นชอบมองพี่ในทางที่ดีแต่แบบมันบางคนก็อายอายเขินๆอะพี่ไม่มีอายเขินบ้างเหรอพี่
อือฮึ ครับผม เออบางคนก็จะบอกเฮ้ยเฮ้ยไม่อายเลยเหรอวะอะไรเงี้ยโอ้โหทำไปโอ้โหลูกมาเห็นจะว่าไงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
คงคิดอย่างนี้ครับจริงๆอ่ะ แรกก็มีเก่งๆบ้างนะแต่หลังๆพี่รู้สึกว่าพี่เคยทำอะไรที่มันโหดๆกว่านี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วพี่ก็มองว่าเอ้ย อายทำไมอ่ะเอออายอายอายแล้วแบบ จะได้อะไรครับก็เลยไม่อายดีกว่าครับ
ครับ
ก็จะไม่อายงั้นก็ทำออกมาโอ้ถ้าทำอย่างนี้พี่คิดแค่ว่าถ้าได้ทำอย่างนี้หรือทำอย่างนี้ได้อะ
อืม
คนดูชอบแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืมพี่ก็เลยเลือกที่จะทำครับ
แล้วทุกวันนี้เวลาพี่เดินไปไหนมีเคยมีคนทักไหมเฮ้ยนี่บี้เดอะสกานี่หว่าแล้วเนี่ยเคยมีไหม
หลังๆทักเยอะมากครับ
คือเดินไปไหนก็มีแต่คนรู้จักใช่ไหมพี่
อ๋อ ใช่ครับถ้าพี่ได้สบตาสมมุติถ้าพี่เดินถ้าพี่รีบเขาก็ไม่กล้าทักครับ <laughs> แต่ถ้าสมมุติพี่เดินแบบ
อ๋อ สบตา
ชิวๆครับเดินมาสบตา ยิ้มหน่อยปั๊บ
อื
เขาจะ
ม
มาเอ้ยเฮ้ยเนี่ยถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับจริงถ้าสมมุติผ่านน้องๆที่แบบเป็นเด็กแว้นนะเป็นเด็กแว้น
เอ๊ะ
<laughs> จะ
นะ เรียกเด็กแว้นเลยแหละ
อะไรที่แบบ บางทีอาจจะตกใจนะที่แบบที่ไปวันพุธเงี้ยครับ
ครับ
เดินเดินวันพุธเงี้ยโอ้โหมาเป็นแก๊งเลยครับ
ทำไมฮะ
เห็นพี่ครับชี้ครับเฮ้ยพี่
<laughs>
แล้วก็คนหันมามองพี่อะนึกภาพพี่ไปกับเพื่อนสามคนเนี้ย <laughs> เชี่ยตกใจ ตกใจแล้วมันก็เฮ้ยพี่
เหมือนกับจะมาเล่นงานเลยนี้ใช่ไหม
ขี่เออเออขี่รถไปสักพักแล้วมันนึกได้มันจอดรถแล้วหยุดมองเว้ยเฮ้ยพี่ว้าชูไม้ชูมือเฮกันใหญ่
แล้ว
เออเอออะไรปลื้มเหมือนกัน
ชื่อบี้นี้ใช่ชื่อพี่จริงๆปะหรือพี่ล้อเลียนจากบี้เดอะสตาร์
ใช่ อ๋อใช่ครับพี่ชื่อเล่นบี้อยู่แล้วครับ
อ๋อเดอะสกานี่คือล้อเลียนจากเดอะสตาร์
ครับตั้งใหม่ครับเออใช่ตั้งมาจากเดอะสตาร์ครับ
อ๋อผมก็ว่าบี้เดอะสกาก็คุ้นๆนะ คือพ่อผมรู้จักจากพ่อผมเลยพ่อผมดูคลิปพี่แล้วผมก็ดูเออทำไมพี่เขาตลกจังเลย
<laughs> เอาดูจากพ่อเหรอเอ้ยเดี๋ยว
เออพ่อผมดูคลิปไงพี่ใน YouTube อะไรพวกเนี้ยรู้จักพี่บี้เดอะสกาเออผมก็มารู้จักพี่บี้ช่วงหลังๆนะช่วงที่พี่ก็เริ่มดังแล้วแหละ
อืม ครับผมโอ้พี่ทำคลิปมานานมากครับอยากจะเล่าให้ฟังครับว่ายุคบุกเบิกน้องอาจจะไม่ได้ดูช่วงตั้งแต่ช่วงสมัย
ครับ โอ้โหช่วงนั้นผมไม่ดูหรอกผมมารู้จักพี่ใน YouTube นี่แหละ
ครับผม คือสมัยก่อนครับมันจะไม่ค่อยมีคนที่แบบ เด่นเด่นดังๆขึ้นมานะ
ครับ
ที่ทำคลิปสมัยนั้นมันจะมีคนที่ดังจริง แรงๆเลยไม่รู้น้องเคยดูคลิปไอ้ที่มันไป ร้องเพลงแล้วก็เต้น เต้นเกาหลีแล้วก็มอบดอกไม้ให้สาวนะครับของ
อืม
ฟินิก 29ครับ
ต้องถามหมอครับผมไม่เคยดู
สมัยก่อน ไม่เคยดูใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่เคยครับ
ครับ
สมัยก่อนโอ้โหมีไม่กี่คนครับที่ทำสามารถทำแล้วคนดูเยอะขนาดนั้นครับ
อ๋อมาก
ครับ
จะมีกลุ่มนั้นทำแล้วก็ มีพี่นะมีพี่
ครับ
ช่วงนั้นแล้วก็มี สักพักก็จะมีเชฟหมี
เชฟหมีผมรู้ด้วย
เชฟหมีคั่วกากา
คุณนะเชฟหมี
แล้วมีพี่
เชฟหมีที่ทำอาหารนี่แบบมีอะไรก็ใส่ลงไปกระทะ
อ่า ใช่ครับ อาฮาอะไรเงี้ยพูด
อ๋อ
เออเนี่ยครับแล้วก็มีพี่โดมปกรณ์ลำครับ
ครับ อ๋อโอ้โหนั่นดังนะ
โดมปกรณ์ลำนานนะครับแล้วก็มีพี่โคมปะการังครับ
ฮะ
โครงการก่อนพี่หรือว่าหลังพี่ครับพี่
อ๋อพี่เขามาทำเขา มาคนรู้จักหลังพี่ครับจริงๆพี่ทำคลิปมาก่อนหน้านั้นแล้วครับ
อ๋อ ครับ
พี่ทำมันเนิ่นนาน
นมยาน
นานตั้งแต่สมัยนี่ยังไม่เขาไม่ฮิตกัน Facebook เลยครับ
เนี่ยตอนนี้ไม่มี Facebook เลยมั้ง
สมัยเขาไม่เล่น Facebook กันนะครับ
อ๋อ คือ
จริงๆพี่มีคลิปวิดีโออันนึงเลยนะที่แบบนานจริงๆอะครับแต่พี่ไม่ได้นับว่าเป็น
แล้วพี่เอามาลง YouTube ป่ะพี่
วิดีโอแรกครับถ้าสมมุติเข้าไปใน channel แล้วก็ไปเลือกดูวิดีโอแล้วไปดูวิดีโอที่แบบแรกจริงๆอ่ะมันจะมีอันนึงครับ
ครับ อืม
ไอเป็นเพลงฤดูร้อนครับพี่ร้องเองเอ้ยมัน
ล้อเลียน
สมัยเรียนมัธยมเลยครับ
คือแต่งเพลงหรือล้อเลียน MV ฮะ
แต่งเองครับแต่งเอง
โอ้
ก็ MV เองแล้วก็คือ
อ๋อ
production แบบ มัธยมมากอ่ะเราถ้า หลายๆคนอาจจะมองว่าคลิปนั้นเป็นคลิปแรก ก็ได้ครับแต่จริงๆเนี่ยพี่มาทำเริ่มทำ
ครับ
เรื่อยๆจริงๆก็ตอนมหาลัยครับคลิปจังซี่มันต้องถอดแต่คลิปนั้นอ่ะ
ครับ
คือแบบทำ ส่งอาจารย์ทำส่งอาจารย์
ครับ
อ๋อ
อาจารย์ให้เอาเนื้อเพลงไปแปลง แล้วก็ร้อง
อืม
แล้วก็อัดเสียงแล้วก็ทำ MV ด้วย
ครับ
ก็ได้คลิปนั้นออกมาแบบ ร้องเพลงถือไม้กวาดดีดกีตาร์ครับ
อ๋อ
เออมันก็แบบโหมันก็แบบกินเกรียนแหละแล้วแบบ เอออะไรที่แบบไร้สาระหน่อย
ครับแล้วตอนช่วงที่พี่มีคนรู้จักเนี่ยพี่รู้สึกไงแบบรู้สึกแบบดีว่าแบบยังไงอะตื่นเต้นหรือว่าอะไร
อืม
เคยอยู่ดีกลายเป็นคนดังเฉยเลยที่คนแทบจะทั่วประเทศรู้จักอะ
ดีใจนะ เฮ้ยดี พี่ดีใจนะที่แบบไปไหนคนรู้จักเพราะ มันดีมันรู้สึกดีอ่ะเวลาแบบเขามาทักเราเนี่ยโหดูเราแล้ว
อ๋อ
เขาไม่ใช่แบบมาแบบเครียดๆนะแบบเอ้ยตื่นเต้นนะแบบตื่นเต้นแล้วก็โอ้ภูมิใจดีใจนะสิ่งที่เรา ทำออกไปอ่ะเขาชอบเขาแบบ อยากติดตามเราเนี่ยพี่ก็ดีใจ
ผมยอมรับนะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ยคุยกับพี่บี้เนี่ย
<laughs> ครับ
แล้ว
ดีใจครับดีใจ
เออแล้วใน YouTube เนี่ยกี่ sub แล้วครับพี่คนกด
ครับ
subscribe อะ
พี่อยู่ประมาณ
เออ
69,000นะครับประมาณนี้
โห เยอะอัน
69,000ครับ
เยอะแล้วกี่คลิปครับพี่พอรู้ไหม
อืม
คลิปวิดีโอทั้งหมดอะประมาณนะประมาณเอาก็ได้
ประมาณ 60 10นี่ครับ60 60
60
60ใช่ครับ
อืมเยอะเหมือนกันนะพี่
พี่เดอะสกาสมัยไหนเรียน
60คลิปครับ
ครับ
ทำมานานทำมานานมาก
อืม คือตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยที่พี่บอกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้โหดูพี่ทำมาวิวรวมมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย46 ล้านแล้วมั้ง
46 ล้าน
อืมใช่
คนดูต่อคลิปนี่ประมาณเท่าไหร่พี่
มันมา อะไรนะ
คนดูต่อคลิป
ต่อคลิป เฉลี่ย แสนแสนน่ะ
แสนแสน
มาครับ
โอ้เยอะนะ
แต่บางคลิปมันก็ล่อไปแบบเป็นล้าน
คือคลิปที่น่าสนใจแล้วเขาเปิดตามอะไรพวกนี้ใช่ไหมแบบว่าไปให้เพื่อนดูมั่งครับ
อืม ใช่ครับไอ้พวกนั้นมันลงตามเว็บบ้างอะไรเงี้ยมันจะได้ วิวเยอะๆหน่อยเนี่ย
เราเคยมีไหมพี่แบบที่ว่าก๊อปคลิปพี่แล้วไปลง channel ตัวเองอะแล้วมันเหมือนเป็นการแย่งวิวอะพี่โกรธไหมแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อมี มีครับพี่ไม่คิดอะไรครับแสดงว่าเขาอยากได้วิวครับ
ใช่คือแบบอยากได้วิวจากความสามารถคนอื่นนะเนี่ยผมก็เคยเห็นนะแบบ VRZO พี่รู้จักใช่ไหมครับ
รู้จักครับผม
นั่นน่ะก็มีคนก๊อปคลิปเขาไปลง channel แล้วก็มีแฟนคลับเขาไปด่ากันเยอะอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่เห็นเจ้าตัวเขาออกมาอะไรนะคือผมก็คิดว่าอยากจะถามพี่ว่าพี่รู้สึกยังไงสมมติถ้ามีอย่างนั้น
ไม่จำเป็น ด่าไปไม่ได้อะไรครับน้องมันด่าไปเขาก็บางทีเขาก็เลือกที่จะนิ่งเงียบไม่ตอบโต้เขาก็ยังคงเอาไว้ครับหรือ บางที มันไม่ได้อะไรเราไม่เห็นจะได้อะไรจากเขา
ครับ
เอาไปเพราะว่ามัน เราทำเราก็เพื่ออยากให้คนดูเยอะครับที่มองแค่ว่า
ครับ
มองมาถึงจุดประสงค์แล้วกันว่าทำไปเพื่ออะไรครับอยากให้คนมันดูเยอะครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่เรื่องยอดวิวคนดูเยอะหมายถึงว่าถ้าสมมุติเขาเอาไปใส่ channel เขาไปโปรโมทหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
มันคนก็จะเห็นเราเยอะขึ้น
ครับ
อีก
อ๋อก็มีทั้งทางดีทางไม่ดีนะ
ผมมองว่าอาจจะเป็นบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
ถ้าอีกหรือเปล่ามองเป็นเรื่องดีไปครับ
พี่ขอเวลาแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ
ครับผม
ขอหยุดคลิปแป๊บนึงครับ โอเคเรา
ฮะ
มาต่อกันเมื่อกี้นะพี่เมื่อกี้ผมหยุดคลิปไปแม่เรียกแป๊บนึง
ครับ
โอเคเมื่อกี้ต่อถึงไหนแล้วพี่
ต่อถึงว่าคนชอบคลิปไปลงครับ
เฮ้ย
อ๋อมีทั้งทางดีและทางไม่ดีใช่ไหมครับ ฮัลโหลครับพี่บี้
ครับผมครับผม
พี่มีอะไรอยากจะฝากน้องๆที่แบบว่า ทำคลิปใหม่ๆไหมแบบเป็นกำลังใจให้พวกเนี้ยมีอะไรจะแนะนำไหมพี่คนที่แบบอยากทำตามพี่อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อน้องๆทำคลิปพี่มองว่า เรื่องคำหยาบแล้วกันเรื่องคำพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่าไปใช้คำหยาบมากครับมัน
ครับ
บางทีคนมาเห็นเรามันก็แบบ เขาก็เอาไปเลียนแบบต่อครับคนมันดูเยอะแล้วถ้าแบบผู้ใหญ่มาเห็นนะครับเขาจะมองเด็กหรือมองเรานี่แบบ
ครับ ไม่ดี
ไม่ดี
ครับ
อืมว่าเขาจะมองว่าเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่มันรุนแรงนะมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องความกล้าครับที่ไม่ค่อยแนะนำเรื่องแก้ผ้าสักเท่าไหร่ครับ
อืม
เพราะ
<laughs>
ที่เห็นหลังๆมันมีน้องเด็กๆเรื่องเริ่มไม่แก้ผ้า
มันเยอะอยู่นะ ใน Facebook ก็เยอะเลยอะ
ผู้ชายผู้ชายผู้หญิงนะ
ครับ
แต่ผู้หญิง มันมีมาตั้งแต่สมัย เล่น Camfrog แล้วอัดลงอะไรเงี้ยครับมันมีมานานแล้ว
อืม ครับ
แต่นั้นก็ไม่ดีครับแต่ ไอ้เรื่องผู้ชายครับมันหลังๆมันเยอะไปครับที่ว่า
ครับ
ก็เอาพอเหมาะพองามครับ
ครับ แล้วกำลังใจที่แบบจะให้น้องๆนี่มีอะไรบ้างฮะแบบสู้ๆเรื่องเนี้ยมีไหม
อ๋อครับ ก็สำหรับน้องๆครับที่ทำแรกๆครับถ้าน้องทำสไตล์พี่ครับสมมุตินะน้องยังไม่มีคนรู้จักเนี่ยครับ
ครับ
ยังไงน้องก็โดนด่าครับไม่ต้องสืบครับถ้าสมมุติพี่ยังไม่มีคนรู้จักพี่ทำขึ้นมาใหม่ๆโอ้ยพี่โดนด่าเละครับทำอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไร้สาระครับ แต่พี่ไม่หวั่นครับพี่ไม่หวั่นถ้าผมพี่เจองั้น
ครับ
แต่ประเด็นคือทำไมของพี่ มันยังมีคนชอบเยอะหรือ หรือไอ้ dislike มันน้อยครับทำไมทำได้เพราะว่าพี่มีคนติดตามอยู่แล้วครับที่ทำสไตล์นี้มานานครับ
ครับ ครับ
มันก็เลยแบบ มันสามารถทำได้แต่น้องๆถ้าแบบทำออกมาแล้วโอ้โห คนดูก็น้อยแล้วแบบโดน dislike อีกหมดกำลังใจครับน้องอย่าไปคิดมากครับไม่ให้น้องคิดซะว่าสิ่งที่น้องทำครับ มันไม่ได้ผิด น้องต้องดูก่อนนะครับมันไม่ได้ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมครับ
ครับ
น้องให้น้องมั่นใจครับว่าสิ่งที่น้องทำมันไม่ผิด
ครับ
น้องก็จงทำมันต่อไปครับแล้วก็ พัฒนามันให้ดีขึ้นมองว่าทำอย่างนี้แล้วนะ
ครับ
คนชอบ คนชอบสิ่งที่เราทำอย่างนี้คนชอบแหละแล้วก็ทำตรงนั้น
ครับ
ทำต่อไปอย่าหยุดครับอย่าหยุด
ครับ ช่วงแรกก็อาจจะแบบอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ
คน เดี๋ยวสักวันโลกก็จะเห็นเราครับ
ครับ
ก็เคยทำนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่บี้ครับ
ดูก็น้อย
ปิดคลิป
dislike
ครับผม
ปิดขอปิดคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
เยอะ
ครับผมสวัสดีครับ